สวัสดีครับททบห้า เอช ดี วัน ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดตราด เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับสมุทรปราการซิตี้ครับวันนี้มีคุณสุภชัยหนุมาศและผมเจษฎาศรีวิเศษรับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าถิ่นตราดนะครับอันดับสิบห้าครับสิบสี่นัดมีเจ็ดคะแนนครับทีมเยือนอย่างสมุทรปราการซิตี้อันดับเก้าครับสิบสี่นัดมีสิบเก้าคะแนนนะครับและนี่คือผังการเล่นของเจ้าถิ่นครับตราด เอฟ ซี วันนี้ สี่ สี่ สอง ครับ ทีมเยือนครับสมุทรปราการซิตี้ครับ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันนะครับ
มุมกล้องสูงๆแบบนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับเขาดาวไปพร้อมกันครับกับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเกมเริ่มครับผู้ตัดสินคุณอธิวัฒน์ศรีลาโลครับให้สัญญาณเริ่มเกมครับโดยเจ้าถิ่นตราด เอฟ ซี นะครับอยู่ในชุดเก่งชุดแดงล้วนครับก็จะบุกจากขวาไปซ้ายครับในขณะที่เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับก็อยู่ในชุดสีน้ำเงินถุงเท้าสีเหลืองครับครับเอาครับธีรพลคือรอข้างหน้าไม่ได้บอลนะครับต้องลงมาบ้างแล้วหยอดจังหวะนี้กับธีรพลเยาะเย้ยเปิดกลับมาแล้วบารอสทาเดลี่เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม่เป็นเขี้ยวสมุทรบุกนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ประตูที่เก้าของซีซั่นนี้ครับศูนย์หน้าวัยสามสิบปีครับบรอสทาเดลี่แล้วยิงเข้าไปในเจ้าตัวก็ชูมือเหมือนประมาณว่าไม่ดีใจนะครับยิงใส่อดีตทีมของตัวเองนะครับ โอ้โหและนี่ครับกองเชียร์เขี้ยวสมุทรที่ตามมาเชียร์ เฮกันไปเลยครับ โอ้โห จังหวะขึ้นไปทางซ้ายนะครับทำได้ดีครับธีรพลยอดเย้ยครับ นี่ครับอิชิอิทำหน้าตาเหมือนแบบ แม่ทำไมลูกทีมฉันเก่งขนาดนี้ครับ ดูครับจังหวะขึ้นมาของธีรพลยอดเย้ยครับแล้วหักมาเนี่ย โอ้ตรงนั้นคนเดียวเลยครับด้วยซ้ายจ่อๆครับ ทศพรศรีเรืองก็เอาไม่อยู่เลยครับมันจ่อเหลือเกินครับ นี่ครับประมาณ เจ็ดแปด หลาเท่านั้นครับ
เนี่ยครับอย่างที่บอกไปลูกนี้ต้องชมธีรพลเยาะเย้ยเลยนะครับคือเจ้าตัวนี่ทางออกไปริมเส้นครับ สุดท้ายแอสซิสต์ได้ครับและดูครับแม่ว่ายสวยเลยครับก็ถือว่าเป็นประตู ที่เก้าในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับขึ้นไปนำดาวซัลโวร่วมนะครับกับจอห์นบาโจและ อีกคนหนึ่งก็คือวิลเลนโมต้าครับ
วิลเลมโมต้า ครับ
แม่พูดถึงวิลเลนโมต้าเอาครับธีรพลเยาะเย้ยครับลงมาเก็บบอล ออกมาทางขวาที่สุพนันท์ เจริญศักดิ์วงกรบรรจงเปิดจะให้กับทาเดลีเอาแล้วถึงด้วยครับแล้วกดโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นยุทธวิชัยเลิศล้ำนะครับที่รับเข้ามาตรงเสาแรกครับแล้วยิงประตูนำห่างสองต่อศูนย์แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับดาวรุ่งวัยเพียงยี่สิบเอ็ดปีครับ พี่ๆที่มาดีใจด้วยเลยครับดูครับเบิร์ดกะโหลกสักทีครับ ทำดีเหลือเกินครับไอ้น้อง ยุทธพิชัยเลิศล้ำครับ โอ้โห เซ็งเลยครับทศพรศรีเรืองครับ และเป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยครับยุทธพิชัยเลิศล้ำครับ
เนี่ยครับ ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ โอ้โหดูครับคือที่จริงโดยตำแหน่งเนี่ยเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายครับโอ้แต่แกแลบมาอยู่เสาแรกเฉยเลยครับ
เนี่ยครับแล้วจังหวะที่สถาพรแดงสีจะเตะแล้วไม่โดนครับโอ้แล้วจับบอลลงแล้วยิงเบียดตัวของทศพรศรีเรืองเข้าไปเลยครับเสาแรกตรงนั้นครับมีช่องอยู่แค่นั้นเลยครับ โอ้โหน้ำหนักทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยุทธพิชัยเลิศล้ำ
ถือว่าหาตำแหน่งดีครับแม่เพราะว่าโดยตำแหน่งนี้ตรงนั้นควรจะเป็นบารอสทาเดลี่ด้วยซ้ำไปนะครับแม่จากเจ้าตัวหุบเข้ามาครับและดูรอยยิ้ม ของมาซาทาดะอิชิอิครับถือว่าบอลของเคียวสมุทรนี่น่ากลัวนะครับในการเซตเข้าทำครับ
โอ้ขึ้นมาเป็นนาทียี่สิบสามครับ
สุพนันท์ พีระดล อุ้ยล้มคว่ำไปแล้วผู้ตัดสินปล่อยเกมไหลแม่สกัดจังหวะนี้เอ้าโอ้โหแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองไปเลยครับเป็นจิรพงษ์รักสงครามครับศูนย์ประตูต่อสามแล้วครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับ
โอ้โห นี่ครับกองหลังดาวรุ่งครับนี่ครับจังหวะตรงนี้โดนปั๊มครับ จักรพันธ์เบิ้ลเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเลยครับอืมจิรพงษ์รักสงครามครับ
อะไรจะโชคร้ายขนาดนั้นครับคือมันพอดิบพอดีทั้งทิศทางและน้ำหนักแหละครับ
โอ้โห คือตรงนี้จริงๆกับฟาวชัดเจนนะครับแต่บอลได้เปรียบครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณเองก็ เบิ้ลเข้ามาหวังให้บรอสทาเดลี่แหละครับแต่ตรงนั้นมีจิรพงษ์และสงครามครับ โอ้โหสกัดลูกนี้นี่น่าเห็นใจเลยครับ
แม่คือบรรยากาศช่างแตกต่างจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตราดนี่นำ สามศูนย์ นะครับในครึ่งเวลาแรกแม้แต่ตรงนี้จะให้กับสวนลำมังยังโขกไว้ได้ครับสุพนันท์
ใช่ครับ
โจนาธานเฮสล็อกเข้าขวา เห็นเพื่อนไหมครับแล้วกดเองดีกว่าครับลูกนี้เอ้าโอ้โหไปชนคานครับเนี่ยครับ
เพื่อนเติมช้าครับไม่ได้ดั่งใจลองยิงเองครับโอ้โหแล้วตรงนั้นนี่ สามสิบห้าหลาสี่สิบหลาต้องมีครับดูครับข้ามมือปฏิวัติไปแล้วครับแต่ แม่คานเจ้ากรรมมันก็พอดีเหมาะเหม็งเหลือเกินครับ
โอ้โหปฏิวัตินี่หันมาโวยเพื่อนเลยครับว่าปล่อยให้ยิงง่ายๆอย่างนั้นได้ยังไงครับมาอีกทีครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณ เปิดไปที่จุดเดิมแล้วคราวนี้มงเคลียร์มาอุ้ยแล้วตรงนั้นมีครับซาลิโฟวิชย้อนกลับมา ยกเข้ากลางลูกนี้มงคลยังมงเคลียร์แล้วมันไม่ไปไหนตกในกรอบเขตโทษตรงนั้นไหลมาเข้าขวาธีรพลย่อเย้ยหมุนกลับมา จักรพันธ์เปิดอีกทีแล้วโค้งลูกนี้เรียบร้อยครับอาริสซาลิโฟวิชครับสี่ต่อศูนย์ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับ
โอ้โห โกโซบิกครับไปกันใหญ่ครับเจ้าถิ่น ชุดนี้นี่คือบุกกะเอาตายเลยครับแล้วทำได้ครับสมุทรปราการครับ เตะมุมแล้วเตะมุมเล่าสุดท้ายเนี่ยจังหวะต่อเนื่องครับเบิ้ลเข้าไปให้คนนี้มงเข้าได้ครับอาริสซาริโฟวิชครับ โอ้โห แล้วเป็น ประตูที่สองของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ครับดูครับจังหวะคืนมาของธีรพลครับแล้วจักรพันธ์นี่เน้นๆเลยครับ บรรจงวันนี้ก็ต้องคัดลายมือแล้วแหละครับดูครับ ซาริฟูวิชลอยขึ้นไป เป้งตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับทศพรนี่ได้แต่มองครับเพราะว่าหม่งย้อนทางเขาด้วยครับดูครับ
ครับ คือถ้าคัดลายมือคือคัดสวยเลยครับ
โอ้โห
สมบูรณ์แบบเลยครับการเขาทำจังหวะนี้ของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับ โอ้โหดูรอยยิ้มครับ ของมาซาทาดะ อิชิอิครับอืมพร้อมกับทีมงานครับ
โดดเด่นทั้งในเกมรับและเกมรุกวันนี้ก็ทำประตูได้อีกแล้วครับซาริโฟวิชครับประตูที่สองของเขา
โจนาธานเฮสแกคลึงไปทีหนึ่งแล้วจะออกขวาไม่แม่นด้วยครับแต่ว่าสุพจน์ยังมาช่วยได้ จะให้กับมงคล สุพจน์แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงจะปล่อยลูกได้เปรียบแต่ว่าสุดท้าย ย้อนกลับมาเป่าให้แล้วก็น่าจะใบเหลืองด้วยแหละครับสุพจน์วงหอยครับ
อืมจังหวะนี้นี่ไปตัดใส่เออร์เนสโตครับ ดูครับจังหวะที่จิ้มบอลผ่านไปนี่มาทั้งตัวเลยครับแต่ไม่เจอบอลครับ โอ้โห ดีว่ากระโดดหลบด้วยครับก็ ไม่เจ็บอะไรมากครับเออร์เนสโตส่วนคนนี้รับใบเหลืองไหมครับสุพจน์วงหอยครับ
ผู้มาเยือนนะครับสมุทรปราการซิตี้บุกมานำตราด เอฟ ซี อยู่สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากบารอสทาเดลี่นาทียี่สิบครับยุทธพิชัยเลิศล้ำนาทียี่สิบสามจิรพงษ์รักสงครามทำเข้าประตูตัวเองนาทียี่สิบเก้าครับและอาริสซาริโฟวิชครับหม่งลูกเปิดของจักรพันธ์ไพรสุวรรณเข้าไปนาทีสามสิบแปดครับสมุทรปราการซิตี้บุกนำตราด เอฟ ซี สี่ต่อศูนย์ครับ ส่วนคนนี้ครับ ผู้ตัดสินอาจารย์อธิวัฒน์ศรีลาโลก็ ตัดสินได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในสี่สิบห้านาทีแรกครับ
คือเห็นได้ชัดว่ามีจังหวะปล่อยเกมไหลนะครับอย่างประตูที่สกัดเข้าประตูตัวเองครับจังหวะพีรดลเจ็บนี่แกก็ปล่อยให้เกมเดินต่อครับนี่ก็ตามกฎอยู่แล้วครับเอาครับให้สัญญาณเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับ ทางขวามีเนี่ยครับ สวนละมังครับ ล็อกล้มผู้ตัดสินเป่าให้เอาฟรีคิกอีกทีครับตราด
อาจารย์อธิวัฒน์ศรีลาโลนี่ไม่ลังเลเลยครับวิ่งมานี่ชักใบเหลืองมาแจกเออร์เนสโตเลยครับดูครับจังหวะ ล็อกตรงนี้ชัดเจนครับ
พรปรีชาเปิดไปเสาไกลลูกนี้เอ้าแล้วโขกได้ด้วยครับแม่ลัดขึ้นมาครับ เนี่ยครับแต่ว่าก็ไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ
อือหือ วันนี้เติมขึ้นมาได้ลุ้นจากฟรีคิก สองสาม จังหวะครับสถาพรแดงสีครับครึ่งแรกนี่ได้ยิงจ่อๆไปลูกนึงแต่ข้ามคานครับจังหวะนี้ลอยมาหม่งก็โดนไม่ดีครับ เจ้าตัวก็เสียดายเลยครับ
มาที่โจนาธานเฮสเอาแล้วครับโจนี้แม่นครับ มีโอกาสครับตราด เหลียงจี้ใส่ซาริโฟวิชเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วกดลูกนี้โอ้โหครับยิงตรงตัวปฏิวัติคำไหมครับ แล้วมงเคลียร์มาแถวสองมีกดอีกทีแล้วลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับแม่ยังยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับ
โอ้โห ขวาทีซ้ายทีครับตราดครับยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับ
เอาละครับแล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้ครับผู้ตัดสินคุณอธิวัฒน์ศรีลาโลครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ก็เป็นผู้มาเยือนครับทีมเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้บุกมาชนะช้างขาวเจ้าก่อตราด เอฟ ซี ไป สี่ประตูต่อศูนย์ครับ